สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับ ไป คัดทีเด็ดกันเหมือนเช่นเคย ในคืนนี้คือวันเสาร์นะครับศึกยูโร 2024 ในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ วันที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างอังกฤษนะครับ พบกับ สวิตเซอร์แลนด์นะครับ อังกฤษนั้น ผ่านเข้ามาได้แบบสุดระทึกเลยครับ รอบที่แล้ว ก็แซงเอาชนะสโลวาเกียนะครับ ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ ขณะที่สวิตเซอร์แลนด์นั้นปราบแชมป์เก่าอย่างอิตาลีเข้ามาได้นะครับ วันนี้อังกฤษมีปัญหาเพราะว่า จะไม่มีมาร์คเกย์นะครับเซนเตอร์แบ็กคนสำคัญติดโทษแบนนะครับ นั่นทำให้เกเรธ เซาเกตอาจจะปรับมาเล่นหลัง 3 นะครับ ตามข่าวที่ออกมาก็จะใช้ เอสรีคอนซ่าลงมาแทนมาร์คเกย์แล้วก็จะมายืนกัน 3 คนนะครับ3เซนเตอร์ก็จะมีคอนซ่ามีจอห์นสโตนส์แล้วก็เพิ่มไคลวอลเกอร์เข้ามาอีกคนหนึ่ง นะครับนี่เป็นแผนที่เซาเกตเคยใช้มาบ่อยแล้วนะครับ ส่วนวิงแบ็กนั้นก็น่าสนใจนะครับ ทางขวาคาดว่าจะมีการเติมอย่างเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลงมา แล้วทางซ้ายอาจจะเป็นบูคาโยซาก้าโยกไปก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่า เขาจะเลือกแบบไหน แต่ว่าพวกตัวหลักอย่างแฮร์รี่เคน จูดเบลลิงแฮมฟิลโฟเดนเดคเกนไรส์ น่าจะลงตัวจริงต่อทั้งหมดนะครับ ขณะที่สวิตเซอร์แลนด์ก็นำโดย 3 แนวรุกนะครับบริลเอมโบโล รูเบนวากาสนะครับ แล้วก็ ดานเอนดอยนะครับ คือ ดูจากสวิสเล่นแล้วนะครับ โอ้โห เล่นแบบมั่นใจจริงๆ แล้วก็บอลสวิสเนี่ย เข้าสู่รอบน็อกเอาท์แล้วเป็นบอลที่น่ากลัวนะครับ ไม่กลัวทีมใหญ่นะครับ คือเป็นบอลที่ พร้อมชนกับทีมใหญ่อยู่แล้วนะครับ นัดที่แล้วในบุกใส่อิตาลีเลย นะครับ วันนี้ผมก็ยังมองว่าอังกฤษดูจากฟอร์มที่มันผ่านมา มันก็ ทำใจเชื่อลำบากว่าจะกลับมาเล่นดี แล้วก็จะชนะได้แบบสบายๆใน 90 นาที ไม่แน่นะครับเกเรธ เซาเกตอาจจะเน้นผลเน้น play safe เหมือนเดิม แล้วค่อย อาจจะไปตัดสินกันในช่วงต่อเวลาพิเศษ อาจจะยืดเยื้ออีกครับคู่นี้ เพราะว่าอย่างเมื่อคืนเนี่ยก็ยืดเยื้อทั้งสองคู่เลยนะครับผมมองว่าสวิส คือ หน้า คมนะครับ กลางแกร่งแล้วก็หลังก็แน่นนะครับ น่าจะสู้กับอังกฤษได้ครับ คู่นี้มองว่า สูสีครับ แล้วก็ โอกาสสวิสเข้ารอบก็มีไม่น้อยเช่นเดียวกัน ชอบสวิตเซอร์แลนด์มากกว่า ผมว่าใน 90 นาทีมีโอกาสเสมอนะเชียร์สวิตเซอร์แลนด์นะครับเอาวันนี้ฝากไว้1ตัวนะครับสวิตเซอร์แลนด์จากศึกยูโร ขอให้โชคดีทุกท่านและดูบอลมีความสุขนะครับแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ